Americano 2022 ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ประเทศอัฟกานิสถาน เฮ้ยเพื่อน นายมองเห็นอะไรไหม ข้างในน่ะ เห็นไหม ไม่เห็นนะ เราก็ไม่เห็นนะ ให้ตายเถอะซาร่า สงสัยเราจะต้องใช้ตัวช่วย ซึ่งทหารอเมริกันส่วนมากทหารอเมริกันเขาจะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย ซึ่งผมก็ได้พกมาตอนนี้ สงสัยผมมองข้าศึกไม่เห็นอยู่ระยะ 40,000 หลา ผมจะต้องใช้กล้องส่องทางไกล เพื่อชี้เป้าข้าศึกที่อยู่ทางไกลคือพวกไอซิสนั่นเอง ให้ตายเถอะซาร่า ผมจะต้องฆ่ามันให้ได้ ไม่งั้นถ้าเรากลับไปที่ค่ายเราอาจจะโดนเก็บก็ได้ ให้ตายเถอะเพื่อน นายมองไม่เห็นใช่ไหม นี่ เรามีตัวช่วย คือกล้องส่องทางไกล ด้วยระยะที่ข้าศึกอยู่ 40,000 หลา เราจะใช้แค่กล้องนี้กล้องเดียว ให้ตายเถอะซาร่า ดูนี่สิ นี่ ข้าศึกอยู่ที่ 12 นาฬิกาฟาเรนไฮต์ อยู่ที่ประมาณระยะ 40,000 หลา ขึ้นลำ เล็ง ยิงได้ โอ้โห นั่นไง นั่นไง ชัดเลย โอ้ มันเป็นหมานะ ไม่ใช่คน ให้ตายเถอะซาร่า สงสัยนายจะยิงผิดตัวนะ เอาใหม่สิ 14 นาฬิกาฟาเรนไฮต์ กับระยะ 40,000 หลา พร้อมแล้ว ขึ้นลำกล้อง เล็ง ยิงได้ อื้อหือ ชัดเจน พวกไอซิสพวกนี้มันต้องตายสถานเดียว พระเจ้า ก็หลังจากที่เราไปสู้รบจากสมรภูมิอัฟกานิสถาน คือผมสองคนได้ถูกส่งตัวมาจากฐานทัพอเมริกันใต้ และได้ประชิดกับข้าศึกตัวต่อตัว ซึ่งภารกิจของเราก็ไม่พลาด สำเร็จเป็นแน่แท้ ข้าศึกก็โดนเราสอยเป็นเรียบร้อย ผมจะแนะนำอาวุธประจำกายของทหารอเมริกาที่เขาใช้ในการสู้รบสมรภูมิในอัฟกานิสถาน นี่คือกล้องส่องทางไกลที่ผมใช้ในการสู้รบครั้งนี้ ซึ่งผมเป็นตัวที่ชี้เป้าให้เพื่อน ฉายาของเพื่อนผมที่ได้รับในสมรภูมินี้ เป็นการแต่งตั้งชื่อของเขา ฉายาที่เขาได้รับคือ Americano นะ คือผมก็คือเอสเพรสโซ่นั่นแหละ ชื่อก็คล้ายๆกันนิดหน่อย ทุกคนอาจจะสับสนว่าทำไมชื่อคล้ายๆกัน คือชื่อมันก็ดุอยู่แล้ว โหดร้ายนะ คือเข้าไปที่ไหน สมรภูมิไหนที่เขาได้ยินแล้วก็กลัวหมดแหละ นี่คือสไนเปอร์มือพระกาฬอันดับหนึ่งของอเมริกา และผมที่ใช้ M16 อยู่เลยครับ อุปกรณ์ของเขาก็ยังไม่หมดนะครับ คืออันนี้ก็ได้แผลนิดหน่อยนะครับ ดูนี่ครับ ดูท่านผู้ชมครับ ดูนี่ครับ คือนิดหน่อยนะครับ สำหรับ Americano ก็ไม่รู้สึกเท่าไหร่นะ และภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีนะ ก็จากที่เราใช้เวลาไป 30 วัน คือ 1 เดือนเต็มนะครับ ที่ต่อสู้กับอัฟกานิสถานกับพวกไอซิส นั่นแหละ ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้ว คือเราจะต้องไปพักผ่อนให้ตายเถอะซอรัม ดูกูสิเนี่ย กูเท่ไหม อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคือ อันนี้นะครับ ที่รอดจากกระสุนของพวกไอซิสทุกครั้งก็คือ นี่แหละ ยันต์มหันต์ คือกระสุนเข้ามาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็พวกนี้มันจะรักษา เขาเรียกอะไรนะ คุ้มครองเรานะ นั่นแหละ เขาเรียกจิ้งจกป้องกันกระสุนเฉี่ยวตายนะ นี่แหละ คืออยากจะได้ก็หาได้ทั่วไปแหละ คือใช้ปากกาเขียนเอานะ